เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเอ็งรู้ไหมตัวอะไรชอบมาโผล่โผล่โผล่เดี๋ยวก็ไปโผล่อยู่ที่หน้าประตูวัง เดี๋ยวก็ไปโผล่อยู่ในงานลอยกระทงขนาดแม่พลอยนี่มาบางปะอินก็ยังจะตามมาอีก นี่พ่อ
อย่างไรแม่
ฉันถามจริงๆเถอะวันวันพ่อไม่คิดจะทำอะไรบ้างเลยหรืออย่างเวลาฉันกับแม่พลอยเดินผ่านหน้าประตูดินทีไรเป็นต้องเห็นหน้าพ่อรออยู่หน้าประตูทุกที
อย่างนี้กระมังชอยที่เขาเรียกว่าเจ้าชู้ประตูดิน
คนเจ้าชู้ต้องมีหลายใจ แต่ฉันมีใจเดียว จะเรียกว่าเจ้าชู้ได้อย่างไร
เอ้ยเอ้ย
ไปหาอะไรกินกันทางนู้นดีกว่าชอยฉันหิวแล้ว
แม่พลอยมาเดี๋ยวก่อนสิ ถ้าแม่พลอยหิว ขอให้เป็นธุระของฉันได้ไหม
จะเรียกเนื้อเรียกปลามาให้แม่พลอยกินหรือไง อ๋อสีผิวอย่างนี้เป็นเจ้าเงาะนี่เอง
เป็นภาษาดีกว่าไหมจ๊ะ หากมีมนเรียกดินเรียกฟ้าจะให้เรียกเนื้อเรียกปลาพี่จะเรียกมาให้กิน แต่พี่เกิดมาเป็นคนเดินดิน เรียกขนมจีนบางปะอินได้เท่านี้แม่อย่าเคือง
ขนมจีนน่ากินน่ากินอุ้ยมีผักทอดกรอบกับไข่ต้มยำมะตูมด้วยตักไม้ไวไข่ต้มสอง
ชอยก็ฉันหิวนี่
แม่พลอยเคยได้ยินตำนานขนมจีนแห่งบางปะอินไหมจ๊ะ
ตำนานอะไรคะ
กาลครั้งนั้นมีตำนานหนุ่มติดดินหลงรักสาวงามหนุ่มคนนั้นเฝ้าใส่ใจทุกยามแต่แม่นางก็ยังเมินมางห่างไกล จะอย่างไรให้แม่ใจอ่อนเพื่อสะท้อนรักในหัวใจ ตอนสุดท้ายเอาขนมจีนให้ เฝ้าบรรจงคัดมาอย่างดี ขนมจีนแห่งบางปะอิน
หยุดได้แล้วตำนานเรื่องนี้ที่คนเล่าหนุ่มเกี่ยวสาวแล้วให้ขนมจีนมีที่ไหนฟังดูขบขัน
อย่าเพิ่งติงในตำนานขนมจีนมีความหมายที่ซ่อนอยู่
ใค
กันอยากจะรู้ฉันไม่อยากฟัง
รับฟังเธอจงเห็นใจเพราะรักเขาจึงให้เธอขนมจีน เพราะรักยืดยาวดังเส้นขนมจีน
ขนมจีนเส้นบางจะขาดตอนไหน ก็ได้
ของเขาเหนียวนุ่มกว่าใคร
หมายความอย่างไร คนชอบคน
หญิงสาวฟังชายหนุ่มคอยอธิบายเหมือนเธอเข้าใจความหมายที่ให้ไป เธอรับจานที่เขาส่งมา ไม่พูด อะไร
ลงท้ายเธอผู้นั้น ลองกินหรือไม่
ฉันก็ยังเฝ้ารออยากรู้ไวๆหวังให้เธอลองสักครั้ง
ชอย อิ่มหรือยังกลับกันเถอะ
แม่พลอย แม่พลอย นี่ไงมีแต่ขนมจีนไม่มีน้ำยา
พลอยส่องแสงแห่งความสดใส ใครหนอเจรไนสร้างมาบนโลกนี้ งามเทียงแท้ยอดแห่ง มณี ต่อให้มีเพชรรายล้อมสักเพียงไร ไม่มีใครงามเท่าพลอย กี่คราวยามได้ชะมอยก็พลอยให้หลงละเมอกี่คราวได้เจอใจก็พลอยอยากคู่เคียงกัน กี่คราวไม่เห็นประกายก็พลอยใจหายไม่คลายไว้วัน พลอยน้องทำให้ฉันเป็นไปอย่างนี้ พลอยส่องแสงแห่งความสดใส ใครน้อเจรไนสร้างมาบนโลกนี้ งามเทียงแท้ยอดแห่ง มณี ต่อให้มีเพชรรายล้อมสักเพียงไร จะไม่มองใคร หัวใจพักดีขอมีแค่พลอย ทุกวันคืนรอคอย โอ้พลอยเอ๋ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเปรม
แต่เมื่อกี้คุณพูดถึงแม่พลอยแม่พลอยคนนี้ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนด้วย
เป็นเวอร์ชั่นใหม่ครับผมแล้วก็เป็นแบบเราได้มาใหม่เลยคนนี้
ขอเสียงปรบมือให้น้องออยด้วยนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ นี่คนใหม่เลยแม่พลอยคนใหม่เลยนี่คุณบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าออดิชั่นมากับมือเลย
ใช่ครับตอนออดิชั่นนี่ก็แบบคือมีหลายคนมากแต่ว่าเราก็มาเจอคนคนนี้เข้าแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเสียงดีมากเสียงดีมากแล้วก็การแสดงนี่คือเป็นครั้งแรกที่เขาแสดงด้วยแต่ว่าเขามีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเล่นกับเราได้เคมีเข้ากันอะไรเงี้ยก็เลยทั้งพี่บอยทั้งทีมงานทุกคน
ไปเจอกัน
รวมถึงผมก็เลยเลือกเป็นน้องออยเป็นเวอร์ชันแม่พลอยวัยสาวเวอร์ชันนี้ครับ
นี่ ต้องให้น้องออยครับฝากคุณผู้ชมหน่อยฮะในเรื่องของการแสดงครับและรับบทแม่พลอยเป็นบทที่เขาหากันมานานมากนะครับฝากคุณผู้ชมหน่อยว่าให้ติดตามผลงานของเราหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะก็ฝากละครเวทีเรื่องสี่แผ่นดิน The Musical ด้วยนะคะ เป็น ละครเวทีเรื่องแรกของออยนะคะ แล้วก็ได้มาประกบคู่กับพี่กันนภัทรนะคะ
ครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ แล้วก็ ทำเต็มที่นะคะ ครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับฝากด้วยนะกันนะฮะขอบคุณน้องออยด้วยนะครับ เอาเดี๋ยวเชิญไปพัก